สวัสดีตอนเช้าวันหยุดครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ภารกิจวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็จะพามา เข้าชมแปลงอ้อยนะครับ มาสางใบอ้อยนะครับ ภารกิจวันนี้มา สางใบอ้อยเป็นอ้อยพันธุ์ สายน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งเป็นอ้อยคั้นอ้อยควั่นนะครับ ก็อ้อยทานสดนะครับ หลังจากที่เราตัด อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบส่งเพื่อนๆสมาชิกแล้วนะครับ เป็นแปลงนี้ก็เป็นสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ ส่วน โซนทางนี้ก็จะเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ปลูก ไร่น้ำโชคอุดรธานีของเราก็ปลูกไว้ สี่สายพันธุ์นะครับ ก็จะมี สุพรรณบุรีห้าสิบสิงคโปร์ สายน้ำผึ้งแล้วก็เมอริชาร์ดนะครับ วันนี้ก็จะพามา ภารกิจ ลอกกาบอ้อยครับ อ้อยสายน้ำผึ้งก็ถือว่าเป็นอ้อย ควั้นนะครับ หรือว่าอ้อยที่เขาขายแบบทานสดนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของเขาก็ เคี้ยวง่ายนะครับ เคี้ยวง่ายซางนุ่มนะครับ ก็ปลูกไว้ประมาณ หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ เพื่อที่เอาไว้ขยายพันธุ์แล้วก็ขายเป็น อ้อยควั้นทานสดนะครับ แช่น้ำแข็งทานกรอบมากนะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็มา แบ่งไปเยอะนะครับ แบ่งไปเยอะแล้วนะครับวันนี้ก็จะมา พาสางกอกนะครับ ทำสาวนะครับ การปลูกเราก็จะปลูกแบบ เกษตรอินทรีย์นะครับ ใช้ปุ๋ย คอกนะครับ ปุ๋ยขี้หมูเห็นไหมครับ ดินเราก็จะดีมากนะครับ ดินดีมาก ก็ ปลอด สารเคมีนะครับ เพื่อนก็ทานแล้วก็ เห็นไหมครับ ดิน ขี้หมูนะครับ ขี้หมูเราก็เลี้ยงเองนะครับ เลี้ยงเองใส่เอง มันก็จะหักพวก หน่อที่ไม่สมบูรณ์ออกนะครับ เราก็จะเหลือไว้เฉพาะ หน่อที่สมบูรณ์ ครับ เราก็จะคัด ลำเล็กๆเงี้ยก็เอาออกหมดนะครับ ภารกิจ ทำสาวนะครับ ภารกิจวันหยุดนะครับ เกษตรวันหยุดอนุนะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์วันหยุดหรือว่าวันอะไรก็จะ เข้ามาทำสวน ขายอ้อยนะครับ อ้อยหอยนะครับ เราก็จะทำ ร่วมกันไปนะครับ นะครับ เป็นอ้อย เคี้ยวอ้อยทานสดนะครับ เราก็จะเหลือเฉพาะลำที่ สวยๆไว้นะครับ ลำที่ไม่สมบูรณ์เราก็จะเอาออกให้หมดนะครับ หลังจากที่เรา ตัด พันธุ์ส่งเพื่อนๆสมาชิกแล้วนะครับ พา บำรุงนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยขี้หมูนะครับ ปุ๋ยขี้หมู ตาสวยๆทั้งนั้นนะครับ เพราะก็มีเพื่อนๆสมาชิกที่ สั่งจองเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็จัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะ ทำสาวให้เขานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น อ้อยควั่นนะครับนี่เห็นไหมครับ น่ากินมากนะครับ อ้อยทานสด แช่เย็นๆนี่ กรอบมากนะครับ หวานชื่นใจนะครับ ซางนุ่มมากนะครับ นะครับ ซางอ้อยก็จะเหมือนสำลีเลยนะครับ สำลี เคี้ยวสดแช่เย็นๆนี่อร่อยมากนะครับ ทำงานมาเหนื่อยๆนี่กิน ก็ช่วยขัดฟันด้วยนะครับ เป็นพันธุ์อ้อย ที่น่าสนใจนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ควรมีคู่ควรสวนเรานะครับ เอาไว้ คู่สวนอร่อยมาก อืม พันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวๆนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ พาชมสวนอ้อยนะครับเราปลูกแบบ เกษตรอินทรีย์นะครับไม่ใช้สารฆ่าหญ้านะครับไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้สารเคมีนะครับเห็นไหม ก็จะปล่อยให้รกนะครับ ให้รก ทำเป็น อ้อยกอนะครับ ทำเป็นกอเป็นกอ แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับอากาศก็เริ่มดี นี่ภารกิจก็จะเข้าเมืองนะครับไปส่งเครื่องขัดเปลือกอ้อยให้เพื่อนๆ สมาชิกอีก ที่ส่งสั่งจองเข้ามานะครับ ก็จะสางใบอ้อยก่อนนะครับ อร่อยจนหยุดไม่ได้เลย <laughs> อืมฉ่ำมาก ใครยังไม่มีก็สั่งมาได้นะครับ ต้องปลูกไว้นะครับอร่อยนะครับ ในเกษตรวันหยุด เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย